พอเข้าวัดแล้วเราก็จะได้แนวคิดนะครับ สวนสิ้นคิดนะครับทำไมจะต้องสิ้นคิดไม่รู้แต่บางสิ่งบางอย่างก็ต้องปล่อยวาง ปล่อยวางแบบไหนครับ นี่ครับปล่อยวางแบบนี้ เนี่ย ช่างหัวมัน
คันเป็นพระเขามาได้อยู่ มานี่เขาบวชเป็นพระเฮ็ดเฮ็ดจังเลยบุญจังปวงมา ปวงมามามาอยู่รอบโขงเจียมแล้วก็มาสิรินธร มาสิรินธรเนี่ย ปีห้า ห้าแปด ห้าสิบแปด นะ ก็มาอยู่เฮ็ดกระต๊อบหญ้าคาอยู่ นะอ่า อยู่หันสี่ปีห้าปี ปีที่ห้าปลายปี แม่ชีเจิ้นเอาโทรศัพท์มาถ่ายสิแหละ ที่หมอนหอนบวช มึงอย่าฝ่าเอากูไปลงยูทูบเลย คนที่ว่าหากูบ่ได้พักได้ว่าซั่น
ตอนนี้เราต้องไหนมันมาค่ะหลวงตา
โอ้ยแต่เด็ก
หาว่าได้ละ ฮอตคักละ ผู้ใดก็หูว่าว่านั่น
เนาะ
ถ้าเวลาไหนตัวเองเกิดทุกข์ขึ้นจงพิจารณาว่าหลงเข้าไปยึดเอาสิ่งใดมาหรือเปล่า
ฮู้บ่
หลงไปยึดเอาอะไรมาหรือเปล่าที่ถูก
เดินต่อครับเดินต่อ
เออมาเลยมาเลยไม่ต้องลงไปแล้ว
นี่ครับทางเข้า กุฏิพระสงฆ์นะครับ เห็นไหมทุกท่านเห็นไหม ชมไปเรื่อยๆนะครับชมไปเรื่อยๆครับ
ถ่ายรูปตรงนี้หน่อย มา
แม่นครับกุฏิเพิ่น
บ่รู้ ครับเราเดินขึ้นมาประมาณ สองสาม กิโลนะครับ เราก็มา
มาเก็บภาพก่อน
ส่วนที่เรียกว่า เช็คอินนะครับ จุดเช็คอินของวัด
นั่งนั่งออก ป่ายข้างบน
ป่าบ่อน้ำพระอินทร์แห่งนี้นะครับ เรียกว่าสวนสิ้นคิด
ไหนๆก็มาถึงแล้ว
อ่า
ไหนก็มาถึงแล้ว
แอคหน่อย
เก็บภาพหน่อยเก็บภาพหน่อย พอเข้าวัดแล้วเราก็จะได้แนวคิดนะครับ สวนสิ้นคิดนะครับทำไมจะต้องสิ้นคิดไม่รู้ แต่บางสิ่งบางอย่างก็ต้องปล่อยวาง ปล่อยวางแบบไหนครับ นี่ครับ ปล่อยวางแบบนี้ เนี่ย ช่างหัวมันเนี่ย นะครับ ใครทำได้นี่
จากอุบลค่ะ
<laughs>
ช่างหัวมัน
ได้ยินแต่คำล่ำลือก็เลยมา ฮะ
ของจริงตัวเนี่ย แตกยอดเลย
กินข้าวหลายคน
อ๋อ เจ้า บ่บ่
ครับมาวัดก็ต้องกราบพระนะครับ ทุกท่านตรงนี้มีพระพระพุทธรูปนะครับ
เดี๋ยวรอสักประมาณบ่ายสองเนาะเดี๋ยวค่อยเข้าไปกราบหลวงตากันนะตอนนี้เชิญชมหน้าผาลงอะไรได้เลย ตอนนี้ท่านพักอยู่จำวัดอยู่
ขอบคุณครับบ่ายสองเนาะ
ถ้าประมาณบ่ายสองนะครับ ผมว่าเพิ่งว่าท่านเพิ่งออกมาเนี่ยนะ เติมพลังด้วย คุณจะรู้ แต่หน้าผาสวยเวลาฝนตกหน้าน้ำจะไหลลงรูนี่ลงนี่ ตอนนี้มันมันตกก็ดูเขียวหน่อยแต่ละพอแรงก็โอ้ย ร้อนตับแลบ ยังถ่ายอยู่เขาลูกนี้เขาลูกนี้ตรงลูกนู้นน่ะตรงช่องนี้เป็น มันก็สังเกตว่ามัน
ได้อะไรนะ
โอ้สวยสวย ไม่ใช่นะครับ
บ่ายสองมันก็ออกมา
ท่านจะออกมาบ่ายสอง
หลวงตาออกบ่ายสองครับ เดี๋ยวรอกลับหลวงตาครับ
มาถึงแล้วก็ต้องรอ ท่านออกบ่ายอีกชั่วโมง
อันนี้ต้องระมัดระวังนะนี่มันเป็นหน้าผานะครับ ใช่ไหม หน้าผาเนาะโอ้หน้าผาจริงๆระวังนะครับ
ฟังนี่นะคะ มาพาสั้นใช่ละ สั้น นี่คือไปยังมาทัน
มาไทยนี่
อะไรล่ะ
ว่ามาใส่เป็นมาไทย
คุณ
อ่ะเดี๋ยวจะพาทุกท่าน อ่า เรียกอะไร X X ทีม ปีนหน้าผา อันนี้ทำ X ทีมเลยนะครับ ปีนหน้าผานะครับ มีคนปีนขึ้นไปรออยู่แล้ว <laughs> คนรอของช่องนะครับ อพอขึ้นมาแล้วครับเป็นไงครับ วิวสุดยอดคุ้มค่ามากเลย โหน่ากลัวเหมือนกันเนาะ ครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านปีนไปอีกที่หนึ่งนะครับ ถ้าฝนตกน่าจะปีนไม่ได้ อืมวิวฝั่งนี้ก็สวยนะครับ จะมีที่พักสงฆ์อยู่ด้วยตรงนี้นะครับ บริเวณกว้างมากเลยนะครับ ถ้าจะเดินทุกที่ก็คงทั้งวันนะครับทุกท่าน อาจจะหลงทางด้วยอยู่บนเขานะครับ อันนี้เขาบอกว่าทางไปเขตก่อสร้างกุฏิหลวงตา กุฏิใหม่นะครับ เดี๋ยวเดินไปดูนิดหนึ่งนะครับ